ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนนะครับสวัสดี FC ทางช่อง YouTube และผู้ชมคลิปทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมบุญส่งแบคโฮครับวันนี้ จะพามาย้ายไผ่ครับ ย้ายไผ่ไปปลูกครับนู่นครับไปปลูกไกลๆนู่นนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการ ขุดนะฮะขุดราก นะฮะ ถ้าเป็นมุกกีปาดเนี่ยมันจะได้เปรียบนะฮะมันจะขุดง่ายนะครับมันจะขุดง่ายกว่ามุกกีฟันเนาะถ้ามุกกีฟันเนี่ย เราจะไม่สามารถไปขุด คือไม่สามารถช้อนไปกลางอันนี้ได้ กลางกอมันได้นะฮะเนี่ย เห็นปะถ้ากับมุงกีปาดมันช้อนได้เห็นไหมครับมันยังมีพื้นที่ให้เราได้ช้อนไปใต้โคนเนาะถ้าเป็นมุงกีฟันเนี่ยมันจะไม่ได้ ตอนนี้เวลายกเยอะก็ต้องระวังนะครับระวังแป๊บไฮดรอลิกหน่อยนะฮะปัญหาใหญ่เลยคือปืนแป๊บไฮดรอลิกนี่แหละ ที่มันจะเกี่ยวแป๊บเราขาดนะฮะเราก็ต้องมาระวังนิดนึง เนี่ยนะฮะ เนี่ย ครับทางเฮียบอกว่าย้ายไผ่ครับ ย้ายไปปลูก นะฮะ จะทำเป็นซุ้มครับ ซุ้มทางเดินนะฮะซุ้มทางเดินแล้วก็ ให้ไผ่ขึ้นสองด้านนะครับแล้วก็เป็นซุ้ม กลมๆอะไรเงี้ยเฮียเขาออกแบบอย่างนั้น นะฮะออกแบบแล้วจัดให้ครับ เนี่ยเราจะ เดินไกลหน่อยครับเดินประมาณ สัก300 เมตรครับเดินไปนะฮะ เดินไปปลูกเนาะ เรา300 เมตรนะฮะ เช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเท่าไหร่ละครับเพราะว่ามันก็ไม่มีงานเขาเรียกว่ามันไม่มีงานแบบ เนี่ย เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นงาน เคลียร์ริ่งหญ้าอะไรพวกนี้ครับก็จะไม่มีงานที่แบบดูที่มัน ดูมีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนอะเนาะ เผื่อจะมีเทคนิคดีๆอะไรเงี้ยอันนี้ไม่มีนะครับก็เลยเดี๋ยววันนี้จะมาถ่าย นะฮะ ถ่ายย้ายไผ่ นะฮะให้ดูว่า เมื่อกี้ปาดนะนอกจากปาดบอได้ ทำคันล้อมได้ขุดโคกนาได้ก็ยังสามารถย้ายต้นไม้ได้นะฮะย้ายต้นไม้ไปปลูกได้นะครับก็น่าจะถนัดผมว่าน่าจะย้ายได้ดีกว่าเมื่อกี้ฟันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราผูกถ้าเราผูกโคนแล้วยกไปก็ได้นะแต่เวลาเดินไปผมว่าดินมันจะร่วงนะฮะดินมันจะร่วงแล้วต้นไม้มันต้นไผ่แต่ต้นไผ่เนี่ยปลูกไงก็ขึ้นครับแต่ว่าต้นไม้นี่ ค่อนข้างที่ต้องอาจจะต้องหาผ้าอะไรนะผ้าสแลมนะฮะมาล้อม มายกไปนะฮะล้อมมายกไปนะฮะแล้วก็ต้องมีปุ๋ยรองก้นหลุมอะไรพวกนี้แต่ต้นไผ่ก็คงไม่ต้องครับต้นไผ่นี่มันขึ้นง่ายครับ คือจ้องจะขึ้นอยู่แล้วพูดง่ายขนาดว่าเราเอาไม้ไผ่ไปปัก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 ไว้ ตามขอบบ่อนะฮะมันยังตามันยังโผล่มาได้เลยนะฮะเพราะไผ่มันจะขึ้นง่ายกว่าต้นไม้ปกตินะ นี่เรียกว่าเดินไปไกลครับมันจะมองไม่เห็นเนาะ นะฮะมันจะมองไม่เห็นเพราะว่าไผ่มันบังนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนปลูกกัน อ๋อนี่ครับ กอมันใหญ่มากครับ เนี่ยครับได้เหือครับเมื่อกี้ลงไปเอามีดฟันโอ้โห ได้เหือเลยครับ นะเอาฟันกิ่งครับตั้งแต่ต้นมันใหญ่จัดต้องฟันกิ่งลง นะฮะไม่งั้นมัน ยากครับ ไม่งั้นมันจะเนี่ยบูมเราจะอ้อมไม่ได้ เนี่ยนี่ก็เนี่ยอ้อมยากครับนี่ฮะ นี่ฮะและอย่างถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเราตัดโอกาสฟื้นมันก็จะมีนะฮะจะฟื้นได้ง่ายฝ่านะฮะฟื้นได้ง่ายฝ่า นะเนี่ย ยกครับ ก็ยกเลี่ยๆดินไปครับ เนี่ย กอค่อนข้างใหญ่ ต้องระวังนะระวังล้มใส่รถนะฮะกอมันใหญ่มาก นี่ฮะเดินไปนู่นแล้วครับรีบๆนู่นแล้วครับ เหนื่อยเลยลงไปฟัน <laughs> มดก็เยอะ นี่ครับก่อนปลูกก็ไปจุ่มน้ำก่อนครับนะฮะจุ่มน้ำก่อน นะฮะเดี๋ยวเราก็เดินไปปลูกกัน นะ เดินไกลมากครับ300กว่าเมตรครับโอ้โหเดินทั้งวันครับเดินปลูกไผ่ทั้งวันเลย นี่นะฮะ ก็งานประมาณนี้ครับเป็นงานรายวันเนาะก็ แล้วแต่ทาง เฮียฮะเจ้าของจะใช้ครับนี่ฮะ ก็คือเฮียต้องการปลูกไผ่ให้มันเป็นอุโมงค์นะฮะให้เป็นอุโมงค์ไผ่ นะฮะ คือแบบเวลาเดินตรงกลางให้แล้วก็เดี๋ยวผูกเอาไผ่โน้มก็หากันแล้วก็ผูกปลายก็หากันนะฮะให้เป็นซุ้มนะฮะ เวลาเดิน เล่นหรือว่าวิ่งเล่นอะไรเงี้ยก็จะได้ร่มๆนะฮะ แล้วเดี๋ยวพอไผ่มันร่มเนี่ย หญ้ามันก็จะไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าแสงแดดมันเข้ามาไม่ถึงไผ่หญ้ามันก็จะไม่มีแล้วมันก็จะเตียนนะฮะเตียน ก็จะเขาเรียกว่าขี่จักรยานเล่นเดินเล่นได้เลยฮะ ก็เป็นการปรับภูมิทัศน์รอบๆพื้นที่นะครับ ก็ไผ่นี่ปลูกเลยครับปลูกตั้งแต่3 ปีที่แล้วนะครับปลูกโตแล้วแต่ว่า บางจุดที่น้ำมันท่วมมันก็ตายก็ต้องได้ซ่อมนะฮะ ตรงไหนตายก็ซ่อมนะฮะก็ไปย้ายตรงที่ว่าดูแล้วไม่โล่งไม่เขาเรียกว่าไม่ ดูทึบๆก็ย้ายจากที่ทึบๆมาไว้ตรงที่ต้องการที่ให้มันทึบนะฮะคือย้ายจากตรงที่ว่าทีแรกจะคิดว่าตรงนั้นอ่ะจะคิดว่าดีแล้วแต่นี่เฮียบอก มันดูทึบไปเว้ย อย่าย้ายมาไว้ตรงนี้ดีกว่าย้ายเป็นทำอุโมงค์ดีกว่านะฮะแต่ไผ่ก็ตายไปเยอะครับตายไปจำนวนพอสมควรนะครับปีแล้วน้ำมันเยอะนะ น้ำมันเยอะปีแล้วน้ำเยอะก็ มันท่วมเนี่ยฮะท่วมถนนที่รถแบคโฮเดินเนี่ยเจาะแจะเจาะแจะนะฮะ การปลูกไผ่ก็ไม่ยากครับมันก็ปลูกเหมือนต้นไม้ทั่วไปแหละครับพี่เพื่อนนี่ฮะตักให้มันติดรากลงไปหน่อยนะฮะ ตักให้มันลึกหน่อยนะฮะ วันแรกๆผมย้ายเนาะผมก็ไม่ได้ตัดนะไม่มีใครช่วยผมตัดไง <laughs> ตัดก็ตัดไม่ไหวโอ้โหมันยาวนะเนี่ยก็โอ้โหเนี่ยพอเราตัดได้เหนื่อยฮะ มีคนช่วยตัดด้วยก็ยังชั่วถ้ามีคนช่วยตัดโอ้โหดกขึ้นดกลง ปลูกนะฮะ เนี่ยครับปลูกตามล้อหลอเนี่ยครับเห็นไหมที่มันจะมีช่องว่างอะไรพวกเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยช่องว่างแบบเนี้ยล้อหลอเนี่ย ปลูกแซมนะครับ นะฮะอีกประมาณสักปี 2 ปีแล้วก็อีกคนนี้จะล่มลื่นละนะฮะล่มลื่นละ ตรงนี้เฮียก็บอกว่าจะทำเป็นสไตล์คาเฟ่นะฮะคาเฟ่ เดี๋ยวก็จะรอให้ต้นไผ่มันขึ้นเยอะๆหน่อยนะฮะ ก็ตั้งเป้าเอาไว้2-3 ปีแล้ว <laughs> ทางเฮียเจ้าของว่าจะทำคาเฟ่ทำอะไรพวกนี้ แต่นี่พอดีไปทำที่อื่นก่อนนะฮะตรงนี้ก็เลยเว้นไปก่อนนะฮะตรงนี้ก็จะเริ่มแล้ว จะเริ่มซ่อมไผ่จริงๆนะถ้าเกิดไผ่ของเก่าไม่ตายนะก็คงจะสวย นี่มันตายนะมันตายไปบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็เลยต้องซ่อม เนี่ยพระโคเดินทั้งวันครับ โอ้ สงสารรถเลยเหมือนกัน ทำไงได้นะฮะ ทำงานก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักเลนนะฮะตักเลนมาลองก้นหลุมหน่อยนะฮะ เราจะมีเลนรองก้นหลุมนิดๆนะฮะ นี่ฮะจะมีขี้เลนก้นหลุมจะมีขี้เลนหน่อยๆนะถ้ากับพี่ๆเพื่อนสังเกตจะเห็น นะฮะ เราตักมา2 กอนะครับไม่ได้ตักมากอเดียวนะครับตักมา2 กอ เราตักมากอเดียวมันก็โหเดินไกลครับนะฮะโอ้โหเนี่ยสายไฮดรอลิกเอาเริ่มแล้ว เกี่ยวสายไฮดรอลิกแล้วนะฮะจะย้อนแสงนิดหน่อยนะฮะ เอ้ยเอาละสายไฮดรอลิกเรา นี่ครับ ย้อนแสงเลยนะ ย้อนแสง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  นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็กบครับไม่มีอะไรครับกบครับกบแล้วก็เอาน้ำราดครับ แต่ที่ตอนนี้ก้นหลุมก็เอาขี้เลนรองมาแล้วฮะขี้เลนรองก้นไว้หน่อย เพื่อให้มีความชื้นเยอะหน่อยเนาะ เพราะดินข้างล่างค่อนข้างแห้ง เนี่ยถ้าเกิดว่าเราราดน้ำไปมันก็ซึมลงข้างล่างหมดเราเอาเลนเคลือบก้นหลุมไว้หน่อย พอเลนเคลือบก้นหลุมไว้เวลารดน้ำไปน้ำก็มันจะซึมลงไปไม่ได้มันติด ขี้เลนก้นหลุมเนาะ ก็จะความชื้นอยู่นานหน่อย นะฮะรอฝนรออะไรนะฮะเดี๋ยวถ้าฝนตกมาก็โอเคละ พอดินตรงนี้มันค่อนข้างแห้งครับถ้าตรงไหนมีไผ่ตรงนั้นจะแห้งนะมันจะแห้งไผ่มันจะดูด นะฮะไผ่นี่จะเป็นเขาเรียก จะเรียกอะไรเขาเรียกต้นไม้เหรอก็เป็นต้นไม้ก็ไม่ใช่นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ในพืชพันธุ์ประเภทไหนนะฮะ ต้นไผ่เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้น้ำเยอะครับชอบน้ำครับถ้าเกิดว่าตามบ้านนอกเราสมัยเด็กๆก็ จะชอบไปหาไผ่นะไผ่ป่าเนี่ยครับเมื่อก่อนผมเป็นเด็กๆก็ไปหาไผ่ป่า นะฮะอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะอำเภอสามเขตนี่ไปหาไผ่ป่า ถ้าตรงไหนใกล้แอ่งน้ำตรงนั้นก็จะมีหน่อเขาเรียกว่าจะมีหน่อเยอะ อย่างคนโตๆเนี่ยเขาก็จะรู้นะครับเขาจะไปหาไผ่แถวชายคลองกันนะฮะ คนที่เขาโตๆนะเขาหาวันหนึ่งเขาก็ได้20-30 โลนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยผมหาวันหนึ่งก็ได้5 โล10 โลอะ10 โลก็ฟุกสุดแล้วส่วนใหญ่จะได้3 โล5 โล บางทีก็ไม่ขายครับน้อยๆจัดก็ เอาจิ้มน้ำพริกกินแล้ว <laughs> โอ้เดินไปไกลครับเดินไปหลายโลนะเดินไปหลายโล ตอนเด็กเนาะโอ้สัมผัสบรรยากาศบ้านนอกนะ ตอนเด็กๆอายุประมาณสัก10 ขวบนะ10 ขวบ11 ขวบเนี่ย นะฮะออกไปหาไผ่ นะฮะช่วงเขาเรียกว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ เนี่ยช่วงหน้าฝนนี่แหละช่วงนี้หน้านี้แหละครับแต่ทุกวันนี้ไม่มีนะครับแต่บ้านผมไม่มีแล้วครับเพราะว่า เขาทำนาปังกันเนาะทำนาปังแล้วเขาก็ ล้มกอไผ่นะฮะล้มกอไผ่ทำนากันหมดแล้ว กอไผ่ที่มันจะอยู่บนโคกนะสมัยก่อนบ้านนอกมันจะอยู่บนโคก อยู่ค่อนข้างป่าหน่อยอยู่บนโคกทุกวันนี้เขาล้มโคกหมดแล้ว ล้มโคกเอาดินมันทำนาหมดแล้วล้มโคกทำนาหมดแล้วมันเปลืองพื้นที่ นะ นี่นะครับโหนี่แล้วก็เจอหน่อเนี่ยหน่อใหญ่ๆอย่างนี้นะพี่เพื่อนเด้อยิ้มเลยเนี่ย นะเจอหน่อใหญ่ยิ้มเลยเนี่ยแต่ไปตอนเป็นเด็กนะอย่างเงี้ยยิ้มเลยเนี่ย หน่อละโลเลยเนี่ยหน่อที่มันติดโคนๆมาเนี่ยหน่อละโลเลย10 หน่อก็รู้เรื่องแล้ว นี่นะครับปลูกไผ่แบบนี้ครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะฮะนานนะครับ วันนี้มาทำคลิป นะฮะ หา FC พี่ๆเพื่อนหน่อย เดี๋ยวจะหายไปนาน <laughs> ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรครับเพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นงานรายวันเนาะ แล้วแต่เฮียจะใช้นะฮะว่าจะทำอะไร ตรงนี้ก็น่าจะอยู่อีกหลายวันอยู่นะครับก็คิดว่าน่าจะหลัง รู้หนาวกลางเดือนหน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเฮียจะให้ทำถึงเมื่อไหร่นะฮะ ก็จะทำไปเรื่อยๆให้ทางคือโดยปกติอะที่นี่ก็จะเข้ามาที่ปีที่3แล้วเนาะ ถ้าเกิดเคยที่ติดตามช่อง YouTube ผมไม่ใหม่นี่แหละที่นี่ผมก็มาทำเนี่ยแหละที่นี่แหละครับที่มีบ่อปลา ไม่ใช่บ่อปลาบ่อดินใหญ่ๆนี่แหละครับที่นี่แหละครับนี่นะครับที่นี่แหละครับ ที่ผมปั้นคันล้อมฝังเลนเนี่ยครับที่นี่แหละครับ ที่นี่นะครับเข้ามาปีที่3แล้วครับ ปีหนึ่งเฮียก็จะเรียกใช้มาบริการทีนึงนะฮะเข้ามาทีก็ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ว่าเฮียจะทำอะไรส่วนใหญ่จะเข้ามาก็ ครั้งหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า1 เดือนนะครับไม่ต่ำกว่า1 เดือน ทำตั้งแต่คันที่เป็น รุ่น3นะตั้งแต่เป็นรุ่น3นะโหวันหนึ่งก็ไม่คิดไม่ฝันนะ ว่าวันหนึ่ง เราจะมีมักไฟนะฮะมาทำงานกับเฮียเนี่ยมันก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันแล้วก็ทุกวันนี้ก็ มันก็เหมือน บางครั้งบางทีก็รู้สึกว่า ก็ต้องยืนหยิกตัวเองอะนะว่าเฮ้ยมันฝันไปหรือเปล่าว่าเรามายืนจุดนี้ได้ไงนะฮะ มายืนจุดนี้ได้ไงจากนะเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะ รับจ้างขับแมคโครนะฮะขับแมคโครตั้งแต่เด็กๆนะฮะมาถึงทุกวันนี้ นะฮะมีกิจการเป็นของตัวเองขนาดนี้ก็ ถือว่าโอเคครับดีใจครับ นะฮะแล้วก็มีช่อง YouTube ได้มาแชร์ประสบการณ์ การทำงานนะฮะเทคนิคต่างๆในการขับรถให้พี่เพื่อนกันนะฮะ โอเคครับพี่ๆเพื่อนใช้เวลาพอสมควรนะเดี๋ยวบุญส่งทุกคนต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามบุญส่งกันไปเรื่อยๆนะครับอยู่กันไปนานๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม